ทำไมทำไมทำไมเอาเหตุผล ทำไมล่ะ
ปฏิรูปก่อนนะพี่พี่ขอปฏิรูปก่อน
อันนี้อันนี้สิทธิ์ผมหรือเปล่า
ใช่
อ่าแล้วคุณละเมิดสิทธิ์ผมไหม
ไม่ละเมิดครับ
อ่าไม่ละเมิดยังไงผมจะไปแล้วคุณยังไม่ให้ไปเลยผมเดินไปถึงตรงนี้แล้วคุณยังไม่ให้เข้าเลย เอาตรรกะมาคุยนะอย่าอย่าแผลงนะเอาตรรกะมาคุย ผมเห็นนี่เขายังทำอยู่เลย เทศกิจยังนั่งอยู่เลยข้างในอ่ะ คุณก็เปิดให้เข้าดิคุณคุณบอกมาคุณก็เปิดให้เข้าสิ คุณไม่เปิดให้เข้าเอา
ครับ ถามเรื่องของการปฏิรูปนิดหนึ่งครับในช่วงที่มีการกปสเข้าเข้ามาชัตดาวน์กรุงเทพเนี่ยก็เรียกร้องให้เรื่องการปฏิรูป คุณธวัชชัยมองการปฏิรูปอย่างไร และการปฏิรูปนี้ควรจะทำในรัฐบาลแบบไหนครับ รัฐบาลคสชนี้ รัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร หรือควรจะปฏิรูปในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
คือการปฏิรูปมันปฏิรูปได้มันเป็นเรื่องดีหมดนะครับแต่แต่เราต้องดูว่าใครเป็นคนมาปฏิรูปเนี่ยคือ
อือฮึ
คือคนคนเอาคนคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาปฏิรูปเนี่ยมันใช่หรือเปล่าหรือเอา ตัวขัดแย้งทางการเมืองมาปฏิรูป ก็รู้ก็เห็นเห็นอยู่ไปเป่านกหวีดโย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  ก็ดันมามาปฏิรูปอ้าวแล้วทำไมแล้วก็แล้วไม่คิดถึงหัวหัวอกอีกฝั่งหนึ่งแล้วแล้วจะมาพูดปองดองมัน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 ใช่อ่ะมันก็ไม่ใช่ฮะ
อืม ครับ
ปฏิรูปมันต้องต้องทุกทุกภาคส่วนร่วมกันพอทุกภาคส่วนร่วมกันอะไรอ่ะที่ทำให้ตัวที่ที่มันเป็นตัววัด ที่ให้เป็นคล้ายๆว่าทุกภาคส่วนร่วมกันมันก็คือการเลือกตั้งไงฮะคือ
อืม
คือคุณจะไปร่วมเหมือนกันนะคุณอ่ะคุณเอาอย่างนี้ก็ได้คือเมื่อก่อนที่เขาโดนไล่ปูใหม่ๆผมก็บอกว่าอ่ะ จริงๆถ้าอยากปฏิรูปจริงๆเนี่ยไม่มีปัญหาก็โอเคก็ให้เลือกตั้งใหม่คือก็เลือกตั้งใหม่แล้วก็บอกว่าเลยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งครั้งต่อไปอ่ะห้ามทำอะไรเลยนอกจาก ปฏิรูป
ครับ
คือพอมันพอมันได้ได้ได้ไอ้คนไอ้อะไรนะตัวแทนจากประชาชนทุกภาคส่วนคือไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นมันเป็นคล้ายๆเหมือนว่าทุกคนออกสิทธิ์ออกเสียงเนี่ยมันทุกคนออกสิทธิ์ออกเสียงมันจะคือมันมันมันจะถัวเฉลี่ยได้ว่ามีใครบ้าง
ครับ
แต่คือแต่คือทุกวันนี้ที่ทำอ่ะมันเป็น มันเป็นอะไรอ่ะอ่าคนกลุ่มเดียวอ่ะแล้วทำตามอำเภอใจอ่ะแล้วก็รัฐรัฐรัฐธรรมนูญที่เขียนมา
อืม
ผมไม่ได้เก่งอะไรประวัติศาสตร์มากแต่ผมดูพวกก็มีคนคนเดียวอะไรที่เขียนที่เป็นประธานก็มีคุณมีชัย
อือฮึ
เขียนแบบเขียนแบบเขียนตั้งแต่ คุณบอกว่ารัฐธรรมนูญนี้ไม่ดีคุณรัฐธรรมนูญนี้ไม่ดีใครเป็นคนเขียนคุณไม่ดูไม่ย้อนอยู่ไม่ย้อนดูหนังหน้าคุณเลยอ่ะแบบว่าคุณ คุณเป็นคนเขียนทั้งนั้นอ่ะคุณเป็นประธานด้วยอ่ะ คือ
ครับ
มือลบด้วยตีนเนี่ยมันมันก็ไม่ใช่อ่ะก็คือมันก็ต้องย้อนไปถึงว่าคือมันเหมือนที่เหมือนที่ผมบอกว่า อะไรอ่ะ คือแล้ว ออกแบบอะไรมาก็ช่างอ่ะคือมันคือพวกผมไม่ชนะ
อืม
ก็ไม่ยุติธรรม
ครับ ครับ
อืมมันมันต้องให้พวกพวก ออกแบบยังไงก็ได้ให้พวกเขาชนะหรือ พวกที่เขาไม่ชอบอ่ะ เข้ามาได้น้อยที่สุดไม่มีสิทธิ์มีเสียงเยอะเนี่ยมันมันก็มันก็ปฏิรูปปฏิรูปอย่างนี้ไม่สำเร็จหรอกครับคือปฏิรูปมันต้องมันต้องจริงใจเปิดเปิดเปิดอกคุยกันเปิดอก
อืม อืม
คุยกันสองต่อสองไม่ไม่ใช่สองต่อสองคุยกันทั้งหมด
อืม
ว่าเอ้ยเอายังไงดีมองภาพรวมประเทศเป็นหลักอันนี้มองมองอำนาจ อำนาจของตัวเองเป็นหลัก
ครับครับนั่นหมายถึงว่าการปฏิรูปก็ต้องปฏิรูปในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไม่ใช่รัฐบาลที่มาจากการทำรัฐประหารใช่ไหมครับ
ใช่คือถ้ามองในนั้นน่ะใช่แต่คือแต่คือคือการที่ให้ทุกคนมีส่วนร่วมอ่ะมันมีที่เขายอมรับกันก็คือการเลือกตั้ง
อืม
มันก็หนีไม่พ้นหนีไม่พ้นไอ้ไอ้ตรงนี้ก่อน
ครับ
นะฮะคือคืออ่าถ้าผมถ้าผมถ้าผมบอกว่าถ้าผมไม่ไม่เลือกตั้งเหมือนอ่ามันเลือกตั้งแบบเมื่อเลือกตั้งสสร คือถ้าถ้าผมถ้าผมไม่เลือกตั้งอย่างนี้มาผมแล้วผมผมก็จะตั้งคำถามว่าเฮ้ยไอ้คนนี้มาจากไหน ไอ้คนนี้มาจากไหนใครเป็นคนเลือกวะอะไรประมาณนี้
อืม ครับ อือฮึ
คือแม้แต่กระทั่ง ปากกาที่ผมจะเอาเอาไปลงเอาไปลงว่าผมชอบคนนี้ถึงเขาจะไม่ได้เลือกก็ช่างก็ยังไม่มีสิทธิ์เขียน แล้วจะบอกได้ไงว่าเรา
อือฮึ
เราเราเรา เรามีส่วนร่วมอันนี้ไม่มีส่วนร่วมเลยมันโดนเหมือนมัดมือชกเนี่ย
อืม ครับครับ
อืม
คิดถ้าอย่างนั้นคิดอย่างไรกับร่างรัฐธรรมนูญที่ออกมา เอ่อณตอนนี้ครับ
ไม่ work หรอกยังไงก็ เละเละเทะ ถึงถึงประกาศแท้จริงว่าวุ่นวาย
อือฮึ
คือทำอะไรไม่ได้ ไอ้ผมผมมองนะผมผมผมไม่ได้ดูอะไรมากแต่ผมดูฟันธงแล้วว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นะว่าเขาจะคือเขา
ครับ
คือเกมเกมเกมจาก ดูจากสองปีที่แล้วก็คือจะให้คือว่าถ้าเราไม่ชอบใครเสร็จปุ๊บกูก็ตั้งองค์กรอิสระ
ครับ
เออจบแล้วก็ไม่ต้องมาตีความดีคือคือก็เหมือนเหมือนเหมือนว่า มีตั้งองค์กรองค์กรหนึ่งมา แล้วไอ้เวลาตั้งก็เอาคนกลุ่มกลุ่มเดียวกลุ่มกลุ่มของเราเนี่ยเข้าไปแล้วพอ ทำอะไรไม่ถูกใจหรือขัดผลประโยชน์ของกลุ่มของอีกกลุ่มหนึ่ง ก็ฝังแม่งหมดเลย
อืม
อืมก็เหมือนก็เหมือนคดีคดีอะไรที่ที่เพิ่งตัดสินไปอะไรนะไอ้ยุบพรรคไทยรักไทย
ครับ อืม
ใช่ไหมยุบพรรคพอพอยุบพรรคเรียบร้อยไอ้คนไอ้คนโดนตัดสินตัดสินเรียบร้อยห้าปีจบเรียบร้อยครบทุกอย่าง ตัดสินอ่าบอกว่า เออเหมือนไม่มีหลักฐาน อะไร แล้วพอยุบไปแล้วอ่ะยุบไปแล้วทำไปแล้วโดนตีไปแล้วหัวแตกไปแล้วเย็บไปแล้วแผลหายแล้วแผลสนิทแล้วเพราะว่าอันนี้ไม่ ไม่ไม่ไม่ผิดมันมันไม่ใช่มัน
อืม
คือ เนี่ยมันคือมันดูดูลักษณะนี้มันก็รู้แล้วว่าว่าประมาณไหนเนี่ยคือ
อืม
อะไรใครเป็นพวกใครอะไรประมาณเนี่ย
ครับครับ
มันเราก็โยงไปเรื่องเอรถไฟ พอเรื่องรถไฟเขาบอกว่าเขาให้มาตัดสินว่าถูกไม่ถูกเสือกไปบอกเขาเสือกไปพูดว่า อ่า ให้ถนนลูกรังหมดไปก่อนมันไม่ใช่หน้าที่หรือเปล่า คุณไม่มีหน้าที่มาจะมามาวิจารณ์คุณมีหน้าที่ว่าถูกหรือผิดแต่คือมาบอกขนาดนี้แล้วสรุปคือคุณไม่เห็นด้วยมามาก่อนแล้วไงคุณคุณไม่ได้ตั้งคุณไม่ได้ตั้งตั้งในการตัดสินว่า
ครับ อืม
มันถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายคุณคุณดูบอกในใจอยู่แล้วว่าคุณไม่ชอบ
อืม
นี่ขนาดออกทีวีทั้งประเทศ
ครับ ครับ ครับ
ทำไมเขา ทำไมพวกนั้นเงียบกันหมดก็ถูกใจไงถูกใจเออ
อืม
เออกูไม่อยากให้นี่มันทำเออถูกใจแล้ว ก็เงียบ
แม้ว่าแม้ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นหรือว่าความเสี่ยงที่จะนำไปสู่ความไม่คุ้มค่าในการลงทุนหรือในการแก้ปัญหาเนี่ยมันจะมากหรือพอๆกับรัฐบาลที่ตัวเอง ต่อต้านก็ตามแต่เขาก็จะเฉยๆกับเรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับ
แน่นอนก็ก็ตัวเองเป็นตัวเองคือพรรคพวกตัวเอง ถึงถึงมันจะถึงถึงมันจะมีเสียหายเยอะมันเหมือนว่ามัน ได้รับผลกระทบเท่าไหร่ เขาไม่ได้รับผลก็คือมันเหมือนว่าเราพวกเวลาไอ้จ่ายเงินพวกเนี้ย เราจ่ายจ่ายภาษีทางอ้อมไปไง มันจะมันจะไม่มันมันมันไม่เหมือนว่าเฮ้ย คุณผมจะสร้างรถไฟคุณเอาเงินมา คนตัวคนรวยว่าจ่ายจ่ายภาษีล้านหนึ่งบอกว่าผมก็ไปหาเขาคุณจอมจ่ายภาษีล้านหนึ่งบอกว่าคุณจอม
ครับ
เดี๋ยวรัฐบาลเขาจะสร้างสร้างสร้างอะไรสร้างรถไฟอ่ะคุณเอามาเงินมาล้านหนึ่ง มันใช่อย่างนี้ไงแต่คือมันกระจายไปมั่วพอมันกระจายไปมั่วแล้วก็มันก็มองไม่เห็นภาพว่าเอ้ยมันเสียหายคือเออโอเคเนี่ยเสียว่าเสียหายใหญ่แต่แต่มันมันมันไม่มันไม่กระทบ
อืม ครับ อืม
กระทบ
ครับ
ข้างในอ่ะคือเพราะว่า
อืม
ไอ้เงินมันกระจายออก
ครับ
เออเงินเงินมันกระจายออกไปแล้วมันมองไม่เห็น
อืม
แล้วเขาก็ไม่เดือดร้อนแล้วก็ปล่อยมัน
อืมครับ ในร่างรัฐธรรมนูญของคุณมีชัย มีมาตราไหนหรือมีประเด็นไหนที่คิดว่า รับไม่ได้ที่สุดไหมครับคุณธวัชชัยฮะ
คือเอาเอาพูดตรงๆอะคือผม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 ไม่ได้ดูผมไม่ได้อ่าน
อ่าครับ
ผมก็ แต่ผมก็ ฟังจาก อีกหลายฝ่ายคือฟังฟังฟังข้อความคือไม่อยากอ่านเพราะเวลาอ่านนี่มันเป็นตัวไอ้พวกเนี้ยมันอ่านไม่รู้เรื่องมันอ่านอะไรไม่รู้ไงมันอ่านไม่รู้เรื่องเราก็รอสรุปจากคนบางคนก็คืออันนี้ขนาดสรุปปุ๊บเสร็จปุ๊บก็
ครับ
สรุปขนาด พูดง่ายๆขนาด ขนาดพวกตัวคุณพวกคุณเองยังไม่เห็นด้วย เออพวกคนนี้พวกตัวพวกคุณเองยังไม่เห็นด้วยเยอะด้วย มันก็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 บอกอะไรสักอย่างแล้ว
พวกพวกคุณเองนี่คือพวกพวกไหนครับพวกเดียวกันคือพวกพวกพวกไหนฮะ
ไอ้พวกคนเขียนนี่แหละ
อ๋อ <laughs> ครับ
ไอ้พวกคนเขียนไอ้พวกคนล้มไอ้พวกคนที่ทำให้ทำให้ทหารมายึดอำนาจมันยังไม่เห็นด้วยอ่ะคือ
อ๋อครับ อืม
พวกก็คือพวกกลุ่มเดียวกันนั่นแหละยังไม่เห็นด้วยมันจะมันจะเอาอะไร
อืม
คือมันเละเทะอยู่แล้ว
อืม
มันไม่เหมือนไอ้รัฐธรรมนูญสี่สิบเนี่ยที่สสรสสรเลือกตั้งเราเป็นร่างใช่ไหม
ครับ ครับ
ห้าสิบ
อืม
กับไอ้ที่ออกจะออกเนี่ย มันก็คือไอ้นั่นแหละมันก็คือคนกลุ่มกลุ่มเดียวตั้งแต่ทำทำพิธีการให้มันถูกต้อง
อืม ครับ ครับ
อืมมันทำพิธีการเหมือนว่าไอ้ให้ลงประชามติอะไรพวกนี้ใช่ทั้งที่
อืม
คือรู้อยู่แล้วว่าจะทำอะไรถึงลงประชามติก็จะพยายามทำให้
อืม
ของเราผ่านโดยทุกวิถีทางเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจอมลองดูดิตอนที่เขาถ้ามันมีลงประชามติเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้รัฐธรรมนูญมันผ่าน
ครับ อืม อืมเชื่อว่าจะ
ขนาด
เชื่อว่าจะสำเร็จไหมครับการทำทุกวิถีทางให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านคิดว่าจะจะสำเร็จไหมครับ
ห้าสิบผมในความคิดผมห้าสิบห้าสิบแต่แต่ไม่สำเร็จเยอะหน่อยเพราะว่าแต่คือถ้าที่ที่ทำไมบอกว่าห้าสิบห้าสิบเพราะว่ารัฐบาลนี่เขามีอำนาจ
อ๋อ
เขามีอำนาจแล้วเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่ผมให้สัมภาษณ์นี่ไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวอีกวันหนึ่งก็ไปหาแล้ว
ครับ อืม
นะ
ครับ
ไปหาว่าเอ๊ยอย่างว่าปรับทัศนคติ จะปรับอะไร
<laughs> ครับ
เออเดี๋ยวพอคิดไม่ถูกคิดไม่เหมือนอ่ะก็ปรับทัศนคติทำไมคนเราต้องคิดเหมือนกันหมดคือที่คือ
ทีนี้ ครับ ครับ
คือเขามี เขามีอำนาจที่จะทำและเขาทำโดยที่เขาไม่แคร์ใครเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนชั้นกลางหรือคนอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบลืมหูลืมตา
อืม
มันก็เลยเป็นตัว ดันที่ทำให้ คนที่ใช้อำนาจอยู่เนี่ยเหลิงแล้วก็ ไม่ค่อยกลัวอะไร เพราะว่ายังไงเราก็มีคนช่วยอ่ะแต่ว่าถ้าผิดอ่ะยังไงเดี๋ยวกูก็ไปเป็นกูจะไปบอกไอ้บอกว่าไม่ผิดขนาดโกงก็ยังบอกว่าไม่โกงขนาด
ครับ ครับ
ทุจริตตรวจสอบแล้วไม่มี ก็ก็ก็เราเห็นทุกวันนี้ไงที่มันโกงโกงมันก็บอกไม่มีไม่แพงก็บอกว่าเสื่อมต่างเยอะ เนี่ย
อืม
กินข้าวหัวคิวก็บอกว่าเอาไปบริจาค นะอะไรอ่ะอุ้ยเยอะแยะคือถ้าไปนั่งนั่งรวมกันอ่ะตรวจสอบไม่ได้ด้วยที่สำคัญ
ครับอืมครับทีนี้ถ้าถ้าหากว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านคุณธวัชชัยคิดว่าจะประเทศไทยจะเป็นยังไงฮะอนาคตของประเทศไทยจะเป็นจะเดินไปยังไง
เหมือนจีนนะครับเหมือนจีนอ่ะ
อืม
เหมือนจีนไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจรุ่งเรืองเหมือนจีนนะเหมือนจีนก็คือว่ามัน มันจะมีคนคุมคนคุมอยู่เหมือนเหมือนคล้ายๆว่า คือคือถ้าถ้าสมมติว่าถ้าผมเป็นรัฐบาลผมก็ต้อง ผมก็ต้องไปเลียคนอีกกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เขามีอำนาจ ตัดคอผมได้ทุกเมื่อ แล้วเวลาทำอะไรอ่ะมันจะทำเพื่อเราจะคิดเราจะคิดเพื่อประชาชนหรือเพื่อเพื่อประเทศชาติไม่ได้
ครับ
เราต้องคิดว่าคือการวางนโยบายก็ต้องคิดว่า เอ้ยคนกลุ่มนี้ถูกใจไหม ถ้ามันถ้าโมคิดอย่างเงี้ยแล้วพอคนกลุ่มนี้มันเป็นคนแก่ๆเก่าๆวิสัยทัศน์แบบโบราณ มันบ้านเมืองไม่มันไม่เจริญหรอกครับมันก็
ครับ
มันก็ถ้ามันเจริญมันก็เจริญตามตามสภาวะตามแบบหนึ่งปีสองปีสามปีเหมือนว่าเจริญเจริญเจริญตามแบบ ตามตามเรื่อยๆของมันมันไม่เจริญแบบก้าวกระโดดไงมันไม่เจริญแบบแบบแบบพุทธป้าด
อืม ครับ ต่อต้านเผด็จการจะมีพลังพอที่จะออกมาขับไล่รัฐบาลคสชไหมครับถ้าหากว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านไป
พลังอะมีแต่ไม่มี power เอ้ยพลังอะมีแต่แต่ไม่มันมันไม่ดัง
อืม
คือตะโกนให้ตายไงก็ไม่ได้ยิน
ครับ อ๋อครับ
ก็ดูดิพลังมีไหมคุณคุณจอก็ไปดูอ่ะปีปีห้าเจ็ดห้าอะไรที่เขาตายเก้าสิบสามศพมีไหมพลัง
ครับ อืม อืม
มี แต่คนตายไปแล้วเป็นไง ไม่มียังไม่รู้เลยใครยิง
อืม
เนี่ยคือคือไอ้คนกลุ่มรากหญ้าเขามีเนี่ยมี
ครับ
power แต่คือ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  คือมันโดนกดไว้ไง
อืม
ขนาดคนคนตายในเมืองกี่คนอะไรพวกเนี้ย ก็ยังแบบ
ครับ
คนอื่นแทนแทนที่คนไทยด้วยกันเนี่ยบอกเฮ้ยเฮ้ยทำไมเขาอย่างนี้ไม่หูสมน้ำหน้าตายแม่งก็ดีละ
อืม
เกิดมาโลกโลก
อืม อืม
อะไรประมาณเนี้ยมันคือมันตัดคือตอนเนี้ยมันเหมือนผมคิดว่าประเทศไทยมันมันป่วยป่วยหนักด้วยป่วยหนักหนักมาก
ครับอืม
หนักมาก หนักแบบ เยียวยาต้องใช้เวลาเยอะต้องใช้เวลาเยียวยาอย่างเดียวอะจนบางทีผมมองมองไม่เห็นอนาคตอะก็คืออยู่ไปก็ทุกวันนี้ก็อยู่ไปวันๆแบบว่าเอออยากอยากทำอะไรก็ทำอยากทำอะไร
อืม ครับ อืม ครับ อืม
แต่แต่ต้องก็รอวันหนึ่งอะที่ที่ที่มัน มันต้องมีจุดจุดหนึ่งอะที่ที่ที่มันเป็นจุดเปลี่ยน
อืมครับทีนี้ถ้าหากว่าครับถ้าหากว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ผ่าน
แต่ตอนนี้มันยัง
คิดว่าจะจะเป็นยังไงต่อครับคสชอาจจะใช้ร่างฉบับใหม่ที่เขาคิดว่าโหดกว่าเก่าหรือ กลุ่มประชาชนที่ต้องการที่จะให้ไปที่ต้องการจะเลือกตั้งควรจะทำอย่างไรครับถ้าถ้าร่างนี้ไม่ผ่าน
ก็คุณคุณจอมคิดดูเนี่ยบอกว่าร่างรัฐธรรมนูญเพื่อเพื่อประชาชนเพื่อประเทศไทยบอกอ่ะเราก็บอกว่าอ่ะประชามติไม่ผ่าน ดันมีหน้าไปขู่เขาอีกบอก ถ้าไม่ผ่านที่จะเอางี้อ้าว เฮ้ย ผมในความคิดผมว่าเอ้ยคุณมาเห็นชอบผมว่าให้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 ชอบรัฐธรรมนูญคุณแต่คุณมาขู่ผมอะ
อืม
มัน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 ตรรกะมันใช่ว่า ตรรกะมันไม่ใช่ไงคือคือคุณก็ต้องบอกเลยว่ามันดียังไงมันไม่ดียังไงมันพอพอปุ๊บพอบอกว่าอ่ะถ้าไม่เอาร่างนี้จะเจอร่างโหดกว่าเดิมเฮ้ยพูดได้ไงอ่ะ คือ อย่างเงี้ยสลิมมองไม่เห็นหรอก
ครับ
เขาเขาบอกว่าเฮ้ยมองได้ไงเราก็บอกเราก็ดูว่าเฮ้ยมันคิดคิดอย่างนี้นะแทนที่จะแทนที่จะให้ความเข้าใจแต่ดันไปขู่อย่างเงี้ยทุกอย่างขู่ถึงถึงมันถึงผ่านมาถึงผ่านอะไรมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะ คุณจรต้องต้องมีความวุ่นวายเยอะ
อืม ครับ อืมครับ
ไม่เจริญอ่ะไม่เจริญอ่ะบ้านเราก็ทำอะไรก็โดนโดนเตะขา
ฮะ ถ้าอย่างนั้นครับ ในฐานะที่เป็นประชาชนที่ต้องการที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งของตัวเอง เพื่อที่จะกำหนดอนาคตประเทศด้วยตัวของเราเองเนี่ย ปี หกสิบ จะมีโอกาสใช้สิทธิ์เลือกตั้งไหมครับ ในความคิดของคุณธวัชชัย
ถ้า ถ้ามีโอกาสผมคิดว่าเขาจะใช้ทุกวิถีทางในการ ในการทำทำแบบ ให้มันผ่านก็
อืม
ก็คุณจอลองดูแหละตอนนี้เป็นนี่ปีห้าเก้าใช่ไหมตอนนี้ต้นปีใช่ไหม
ครับปีหน้า
ก็เริ่ม
ครับ
ก็เริ่มเป็นรอดอแล้วไง รอดอมาให้เราจะมุ่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวคุณจอเขาพวกพวกนี้มันมีอะไรไม้ตายเยอะ
อืม
มีไม้ตายที่เป็นแบบว่า ทิ้งไพ่แบบคล้ายๆว่าไม่แคร์สื่อ
อืม ครับ
เพื่อเพื่อทำให้ เสร็จตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ และ
อืม
เพื่อ ไม่ไม่ให้โดนเล่นงานแล้วเพื่อนะไม่ให้ไม่ให้ตัวเอง
ครับ
หมดอำนาจ
อืม
ไม่ work หรอก
ครับ ครับ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าปี หกสิบ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งได้ใช่ไหมฮะ
คิดว่าคิดว่าจะมีหรือเปล่าใช่ไหม
หรือ อ๋อ ครับใช่ฮะ
ครับ ผมคิดว่าจะมีหรือเปล่าผม ผม คือผมพูดเลยพูดตรงๆแบบรัฐบาลนี่ผมไม่มั่นใจ
อ่าฮะ
เขาเขาเขาพลิกลิ้นได้ตลอด
อืม
คือเขาไม่มีสัจจะครับ
อืม
เราเราดูตั้งแต่อดีตมาที่เขาพูดอะไรมาคือเขาไม่มีสัจจะไม่มีไม่มีไม่มีคำมั่นสัญญาที่อะไรพูดแล้วแล้วทำตามที่พูดเลย
ทีนี้ ครับ ครับ
อืมผมก็เลย
ทีนี้ถ้าสมมุติว่า
ผมเลยฟันธงไม่ได้ว่ามันจะมีหรือไม่มีไงเดี๋ยวถ้าถ้าเขาพอถึงพอถึงหกศูนย์เขาขนาดเขาบอกว่ามันมันบอกว่าไม่ปฏิวัติไม่ปฏิวัติเขายังปฏิวัติเขาบอกว่าปีหกศูนย์เขาจะเลือกตั้งเดี๋ยวพอ
เชิญฮะ อืม อืม อืม
อะไรมันเกมมันผ่านมา มันทำให้ เขาเสียผลประโยชน์หรือเลือกตั้งไม่ได้หรือทำให้เขาแพ้เดี๋ยวเขาก็เลื่อนไปก็อ้างอ้างว่าเพื่อประเทศชาติ
อืม ครับ ครับ ทีนี้ถ้า ถ้ามีการเลือกตั้ง แต่ว่าเลือกตั้งบนกติกาของร่างรัฐธรรมนูญที่คุณธวัชชัยเองก็ไม่ชอบเนี่ย คุณธวัชชัยจะไปใช้สิทธิ์ไหมครับ
ถ้ามันมีเลือกตั้งอ่ะมันก็ต้องใช้อ่ะคือมันเพราะเราทำอะไรไม่ได้แล้วไง
อืม
ใช่ไหมฮะคือคือคือ คนคนกลุ่มกลุ่มกลุ่มอย่างผมเนี่ยคือโอเคถ้าถ้าคุณอยากได้อย่างนี้ก็ได้เราก็คือคุณเล่นเกมอะไรมาผมก็เล่นเกมตามนั้นนะ
ครับ
เล่นเกมตามนั้นแหละแต่คือแต่ก็คือถ้าจะให้มันหวังว่าเราจะไป เราจะไปอะไรนะไปไปไป ลงตามที่คุณชอบไม่มีทาง
อืม
ผมก็คือคือเราก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์อยู่อย่างเดียวคือเราก็ไปเลือกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาจะมา ที่เขาจะมาแบบว่าอาจจะมา มา ปรับเปลี่ยนรัฐธรรมนูญเพื่อที่ให้เพื่อที่ให้ให้อะไรนะให้ให้ให้มาแก้ไขตามกติกา
ครับ
อ่ะคือก็คือคือคือถ้าคนส่วนใหญ่มัน มันมันมันมาแล้วอ่ะมันมาแล้วขนาดนี้แล้วคือคือถ้าถึงมันถึงเลือกตั้งแล้วคือเราจะไปเราจะไปทำเหมือนกปปสไม่ได้มันก็ถุยน้ำลายรดหน้าตัวเอง
อืม อืม
เราก็ต้อง เราก็ต้องเราก็ต้องไปต้องไปเลือกตั้งเป็นเรื่องปกติแต่
อืม อืม
อาจในใจอาจจะไม่เห็นด้วยก็ช่างแต่คือมันมัน มันคือโดนเราโดนบังคับมาให้ทำอย่างนี้แล้วไงเราก็ต้องเราก็ต้องทำนะเพราะเราไปด่าคนอื่นไปเยอะไงว่าเฮ้ยมึงมาขวางเลือกตั้งกูจะเลือกตั้งมึงอะไรพวกนี้ไงแล้วเราถ้าเราไปทำอย่างนั้นอีกอ่ะมันก็กระไรอยู่
อืม อืมครับมีคนจำนวนมากที่ให้กำลังใจคุณธวัชชัยอยู่นะฮะซึ่งคนกลุ่มนี้ไม่ใช่เป็น ขั้วการเมืองกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดแต่เป็นคนที่ต้องการที่จะมีสิทธิ์ในบ้านเมืองตัวเองเท่านั้นเองนะครับขอบพระคุณคุณธวัชชัยอีกทีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับครับ